โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม AFK Journey กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับเกม AFK Journey นะครับ บอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าทีมงานเขาขยันเป็นพิเศษนะ หลังจากผมลงคลิปไม่นานนะครับ ตอนนี้ครับทาง Official นะครับเขาได้อัปโหลด trailer ตัวละครซีซั่นใหม่ คลื่นแห่งอุบายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะมาดู trailer ใหม่ไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ แล้วหลังจากที่เราดูเสร็จนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกับนักออกแบบคำถามและคำตอบเกี่ยวกับคลื่นแห่งอุบายกันต่อด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับสำหรับผู้คุยนักออกแบบตรงนี้นะครับ จริงๆในเพจไทยมันก็มีแปลเพื่อนๆแต่ว่าเดี๋ยวผมมาดูหน้านี้แล้วกัน เพราะผมลองอ่านแล้วมันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แล้วหน้านี้ผมรู้สึกว่ามันดูสบายตามากกว่านะ บอกเลยตอนนี้ตื่นเต้นมาก มาไปครับ ว้า
Rustport, the Empire's lawless frontier.
อย่างเข้ม
An unparalleled hell on earth.
ซินแบด
Chatterboxes bite the dust the fastest.
เฮ้ย เอาจริง หลายตัวมันหน้าเหมือน
Fools!
LOL เยอะมากเลยนะ แอนิเมชันนี่ของจริง
With our legendary relic, the Dead Tide Fleet, we'll be the victors.
ว้า
Come on, kill me! Like you did before!
โอ้ my god
Do it again!
โอเค
Now you'll never forget me, Sonya.
ซอนย่านะครับ ต้องบอกว่า AFK Journey เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับ ที่ทำ trailer ได้โคตรดีนะ เอาจริงคุณภาพขนาดนี้นะครับ <laughs> ผมอยากให้ไปทำแอนิเมชันมากเลยเพื่อนๆ ผมว่าถ้าทำแอนิเมชันเป็นเรื่องนะ น่าจะสนุกมากนะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่มฐานลูกค้าได้ด้วยนะ โอเค นี่ก็เป็นกัปตันนะครับ มีชัวร์ตัวนั้นนะมีชัวร์กัปตันเพื่อนๆ บอกเลย แล้วก็นี่ด้วยซอนย่าใช่ปะน่าจะใช่ชื่อซอนย่านะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวให้เล่นอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเค แต่ว่าแต่ตัวละครสายมืดเนี่ยไม่อยู่ในเนื้อเรื่องเลยนะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาโผล่ยังไงนะครับ เดี๋ยวต้องรอดู อุ้ย เดี๋ยวมีไวเบเรียนด้วยอะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลื่นแห่งอุบายย้ำอีกทีหนึ่งฮีโร่ใหม่นะครับเขาบอกว่ามันจะเข้าวันที่ 20 นะไม่ใช่วันที่ 19 นะครับแต่ตัวเกมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะเข้าวันที่ 19 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามเพจ Official อีกทีหนึ่งนะก็สำหรับ trailer จบไปนะครับแล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเรามาดู พูดคุยกับนักออกแบบคำถามแล้วก็คำตอบเกี่ยวกับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้นะครับก็คำถามแรกครับฉันจะสามารถเล่นฤดูกาลใหม่ในวันที่ 19 กันยาได้หรือไม่นะครับคำตอบก็คือคุณสามารถเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ได้หากระดับ Resonance ของคุณอยู่ที่ 240 และหากเซิร์ฟเวอร์ของคุณเปิดมาแล้วมากกว่า 40 วันนะครับสำหรับวิธีเช็ควันนะครับเซิร์ฟเราเปิดมาแล้วกี่วันนะครับให้มาเช็คที่หน้าต่างตรงนี้เลยเพื่อนๆรางวัล login ฟรีทั้งหมดนะครับเลขตรงนี้เลยมันจะบอกนะครับว่าเราเล่นมาแล้วกี่วันนะครับอย่างเช่นของผมก็คือ130 วันนะแล้วก็เขาบอกว่าสำหรับเซิร์ฟที่เปิดตัวก่อนวันที่ 11 สิงหาคมฤดูกาลจะพร้อมใช้งานหลังจากการอัปเดตสำหรับเซิร์ฟเวอร์อื่นๆทั้งหมดฤดูกาลจะเปิดตามวันที่เปิดตัวนะครับหมายความว่าใครที่เล่นเซิร์ฟไทยก่อนวันที่ 11 สิงหาคมจะได้เริ่มเล่นพร้อมกันในวันที่ 19 นี้นะครับส่วนเซิร์ฟอื่นก็อย่างที่บอกไปให้เพื่อนๆลองไปเช็คดูว่าเซิร์ฟเราเนี่ยเปิดมาแล้วกี่วันนะคำถามต่อมาฮีโร่จะมีทักษะประจำฤดูกาลในคลื่นแห่งอุบายหรือไม่สำหรับทักษะประจำซีซั่นคืออะไรนะครับต้องบอกว่าซีซั่นที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้นะทุกตัวละครจะมี skill ที่ 7 เพิ่มขึ้นมาเพื่อนๆเป็น skill ซีซั่นนะครับอันนี้เลยนะซึ่งความสามารถอันนี้พอไปถึงซีซั่นใหม่มันก็จะถูกเอาออกนะครับและทีมงานเขาบอกว่าในฤดูกาลใหม่จะไม่มี skill ประจำซีซั่นนะครับก็คือ skill ที่ 7 แบบที่ผมให้เพื่อนๆดูเมื่อสักครู่นะจะไม่มีครับแต่เราได้ทำ Magic Charm ที่แข็งแกร่งกว่าฤดูกาลก่อนและเพิ่มระบบ Faction Talent หรือว่าระบบสังกัดใหม่โดยทั้ง Magic Charm แล้วก็ Faction Talent หรือว่าสังกัดนี้นะครับทุกคนจะสามารถรับได้ฟรีนะเพียงแค่เข้าร่วมโหมดแล้วก็กิจกรรมในฤดูกาลที่จะมาถึงนี้นะครับและทรัพยากรที่จำเป็นในการอัปเกรดความสามารถก็จะสามารถได้จากเพิ่มเลเวลฮีโร่ของคุณกับผ่านด่าน AFK นะแล้วก็มาถึงคำถามที่ 3 ครับระดับฤดูกาลของฉันจะถูกรีเซ็ตเป็นศูนย์หรือไม่เขาบอกว่าโดยสรุปคุณจะเริ่มฤดูกาลที่ระดับเลเวล240 นะครับซึ่งระดับเลเวล240 เนี่ยเป็นระดับสูงสุดที่เพื่อนๆจะไปถึงได้อยู่แล้วนะและในซีซั่นนะครับเราจะสามารถเก็บเลเวลเกิน 240 ได้เพื่อนๆพูดง่ายๆก็คือแต่ละซีซั่นเนี่ยจะทำให้เราสามารถปลด max cap level เกิน 240 ได้นะครับแต่หลังจากที่ฤดูกาลหรือว่าซีซั่นจบลงความคืบหน้าของฤดูกาลทั้งหมดรวมไปถึงระดับการสั่งพ้องอุปกรณ์ตามฤดูกาลสิ่งประดิษฐ์และเครื่องรางเวทมนต์ฤดูกาลจะถูกแปลงเป็นจดหมายเชิญระดับมหากาพย์และหินตีบวกอาวุธนะครับก็สรุปแบบเข้าใจง่ายๆนะคือเกม AFK นะครับเขาจะทำการรีเซ็ตให้ทุกคนกลับมาอยู่ที่เลเวล240 หรือว่า max level เริ่มต้นทุกๆ ครั้งที่เริ่มซีซั่นใหม่นะครับแต่สิ่งที่เพื่อนๆสะสมมาทั้งซีซั่นมันก็ไม่ได้สูญเปล่านะทีมงานเขาจะมีวิธีคำนวณนะครับเอาทุกอย่างที่เราเก็บมามาแปลงเป็นตั๋วเชิญกับหินตีบวกอาวุธประจำตัวละครให้กับเราก่อนที่จะขึ้นซีซั่นใหม่ครับต่อมาคำถามสุดท้ายครับเราจะสามารถซื้อซีซั่น Essence หรือว่าผงม่วงซีซั่นนะครับในฤดูกาลใหม่ได้หรือไม่คำตอบในซีซั่นนี้ และซีซั่นต่อๆไปนะครับจะไม่สามารถซื้อผงม่วงได้จากแพ็คเพิ่มเติมอีกแล้วนะโดยทีมงานเขาได้ย้าย EXP ซีซั่นกับผงม่วงซีซั่นนะครับจากรางวัล Milestone ที่จะต้องจ่ายเงินไปเป็นรางวัลฟรีในซีซั่น Noble Pass และจำนวนซีซั่นผงม่วงทั้งหมดที่มอบให้ก็ยังได้รับการปรับปรุง ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้นะครับมีผลยังไงบ้าง ก็สรุปแบบง่ายๆเลยนะ หมายความว่าเลเวลของผู้เล่นมันจะเกาะกลุ่มมากขึ้นกว่าเดิมครับ ซึ่งจากเดิมเนี่ยถ้าใครที่เป็นวานนะครับเราซื้อแพ็คเยอะๆเราก็จะสามารถปลดเลเวลนำคนที่ไม่ได้ซื้อแพ็คไปได้แบบเยอะมากนะครับแต่หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ได้แล้วเพื่อนๆเพราะทั้งผงม่วงแล้วก็สมุด EXP นะครับมันจะไม่อยู่ในแพ็กเกจเติมเงินแล้วนะถ้าอยากเลเวลขึ้นนำคนอื่นจริงๆต้องไปปลดในซีซั่น Noble Pass เท่านั้นนะครับซึ่งบอกเลยถ้าใครที่รีบเนี่ยแล้วใช้เพชรปลดซีซั่น Noble Pass นะครับมันก็เป็นอะไรที่เสียทรัพยากรมากกว่าคนอื่นนะยกเว้นที่เป็นสายวานอยากจะทำอันดับคะแนนอะไรพวกนี้จริงๆนะครับการปลดซีซั่น Noble Pass ก็จะช่วยได้นะครับเอาจริงๆการที่ทีมงานเขาแยกแบบนี้ผมว่าทีมงานเขาฉลาดมากนะเพราะเหมือนเขาได้2ต่อเลยนะครับ1ก็คือทำให้ผู้เล่นเนี่ยเลเวลเกาะกลุ่มคนไม่เติมก็จะไม่รู้สึกว่าโดนทิ้งห่างจนเกินไปนะครับแล้วก็อย่างที่2ถ้าคนที่อยากจะเติมเนี่ยจะต้องไปเสียเพชรกับสิ่งที่สุดท้ายแล้วทุกคนก็จะได้เท่ากันอยู่ดีนะ แล้วก็สุดท้ายนอกจากนี้เรายังต้องการใช้โอกาสนี้เพื่อแก้ไขข้อกังวลบางประการของ community นะครับอย่างแรก เรื่องราวของรอซานรอซานก็คือกระต่ายนะครับกระต่ายผู้ชายใครที่ติดตามในเรื่องมานะครับคือมีคนถามถึงกันเยอะมากว่า รอซานไปไหนเมื่อไหร่รอซานจะสามารถเล่นได้นะครับเขาบอกว่าจะดำเนินต่อไปในฤดูกาลต่อจากคลื่นแห่งอุบายนะครับและเขาจะพร้อมให้เล่นใน Rate Up Recruitment ในอนาคตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นโปรดติดตามแล้วก็อย่างที่2จุดมุ่งหมายต่อไปของเราคือการปรับปรุงและสร้างเนื้อหาสังคมใหม่ๆขณะนี้เรากำลังสำรวจกิลด์ข้ามเซิร์ฟเวอร์และการโอนย้ายเซิร์ฟเวอร์โอ้นี่เลยใครที่อยากจะไปรวมกับเพื่อนนะครับและเราจะแจ้งให้คุณทราบทันทีที่เรามีแผนชัดเจนแล้วก็สุดท้ายเวอร์ชันแรกของโหมดดวลเพื่อนที่หลายคนรอคอยกำลังจะเปิดตัวในซีซั่นหน้าด้วยเราหวังว่าคุณจะสนุกกับมันครับโอเคครับก็สำหรับข้อมูลวันนี้เนี่ยเอาจริงมันก็มีหลายอย่างที่รู้อยู่แล้วนะแต่ที่ทีมงานเขาเอามาบอกอีกรอบนึงก่อนที่ซีซั่นใหม่จะเปิดอันนี้ก็ดีนะครับเพราะมันเหมือนกับรวมคำถามที่ผู้เล่นหลายคนถามกันนะว่าซีซั่นใหม่สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็ตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็มาตอบหมดเลยนะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันได้นะหรือถ้าไม่มีอะไรเนี่ยก็เขียนได้นะเพื่อนๆคอมเมนต์เนี่ย <laughs> แค่เขียนคอมเมนต์เนี่ยเอาจริงมันก็เหมือนช่วยช่องของผมด้วยนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもう。